ทุกคนครับเราพามาชมนะครับอีกหนึ่งคันที่เป็น Superbike เรือธงนะครับที่เร็วที่แรงที่สุดนะครับในบูธ Kawasaki เอ้ยไม่ใช่เพราะมันมีแรงกว่านั้นอยู่ข้างหลังผมนะครับเรามาดูคันนี้กันก่อนดีกว่านะครับคันนี้คือ Kawasaki Ninja ZX สิบ Single R นะครับโมเดลใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ต้องบอกก่อนว่าความเป็นรถ production เนี่ยถูกถอดแบบมาจากสนามแข่งมาสู่รถถนนทำให้มันมีโน้ตฮาวต่างๆเรามาดูดีกว่าว่าคันนี้มีอะไรบ้างส่วนแรกเลยนะครับนี่ฮะนี่คือโฉม ZX สิบ Single R นะครับเป็นรถ Superbike เนาะนะมี ram air ด้านหน้ามีตัวไฟมันก็จะดูมีความโฉบเฉี่ยวจาก generation ก่อนหน้านี้และตัวสีเองก็เป็นสีของ Kawasaki เนี่ยต้องเป็นสีเขียวเท่านั้นมาพร้อมกับตัวลวดลายต่างๆนะที่ทำให้ดูมีความเป็น Kawasaki Racing Team ดูสวยงามเลยทีเดียวมาพูดถึงตัวเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์แบบสี่สูบเรียงขนาด หนึ่งพัน ซีซีนะครับที่ให้กำลังแรงม้าเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้านะครับมาพร้อมกับเกียร์หก speed เป็นเครื่องยนต์ที่ระบายความร้อนด้วยน้ำที่สำคัญนะเกียร์หก speed ที่ผมพูดไปเนี่ยมีเทคโนโลยี Quick Shifter ด้วยนะครับก็คือการใส่เกียร์แบบไม่ต้องกำคลัตช์ยังคงกำคลัตช์ออกตัวแค่เกียร์หนึ่งเกียร์เดียวนะครับที่เหลือคือทั้ง shift up และ shift down เนี่ยไม่ต้องกำคลัตช์แล้วก็จะได้ feel ของตัวรถแข่งมากยิ่งขึ้นตัวนี้ตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้บอกไว้ก่อนนะทำความเร็วทะลุ สองร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอนแต่ก็ผมเองก็ไม่ได้แนะนำเนาะให้ไปขี่บนท้องถนนเนาะอยากลองมาลอง Kawasaki Circuit Fun Ride นะขี่ลง track เลยเต็มที่เลยอีกหนึ่งอย่างที่ผมต้องพูดถึงเลยนั่นคือตัวระบบช่วงล่างช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเป็นโช้คอัพโชว่านะครับแบบ upside down นี่ฮะตัวนี้เป็น sub tank เป็น sub tank สีแดงนะครับก็สามารถปรับค่าในเรื่องของตัว Compression Preload นะครับแล้วก็ตัว Rebound ได้ด้วยระบบเบรกนะติดมาให้จากโรงงานเลยนะครับเป็น Brembo เอ็ม ห้าสิบ Monoblock ชิ้นเดียว Double Disc นะครับเป็นจานเบรกคู่นะครับคาลิเปอร์คู่ด้านหลังเป็นแบบดิสเบรกเดียวนะครับด้านหน้าตัวจานเบรกเนี่ยนะครับเป็นจานเบรกแบบ floating ตัวนี้จะเป็นหมุด floating ก็สามารถให้ตัวได้นะครับและในส่วนของตัวล้อเนี่ยที่คนทักเข้ามาเยอะมากเลยที่ผมทำคอนเทนต์ไปเนี่ยยังคงเป็นล้อดีไซน์แบบสามก้านอาจจะดูคลาสสิกไปหน่อยมาพร้อมกับยางตัว Bridgestone Battlax นะ อาร์ เอส สิบเอ็ด นะครับก็เป็นยาง profile racing จากทาง Bridgestone นะติดมาให้จากโรงงานนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นจุดขายของคันนี้นะครับแล้วก็ตัวแผงคอด้านบนนะครับก็ยังมีตัวกันสะบัดนะครับที่เป็น Öhlins ไฟฟ้าทำงานประมวลผลเนี่ยควบคู่กับตัว ไอ เอ็ม ยู นะครับเป็นแกน ไอ เอ็ม ยู ไจโรรักษาเสถียรภาพของตัวรถทั้งในเรื่องของกันหงายกันยกมีองศาของตัวรถเนี่ยนะที่ถูกตั้งค่าไว้เพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะสำหรับตัว ZX สิบ Single R นะครับยังเหลือในเทคโนโลยีต่างๆอีกทั้งเรื่องของจอเรือนไมล์ที่เป็นแบบ ที เอฟ ที มี Cruise Control นะครับที่ให้มาจากโรงงานเนาะส่วนตัวผมก็ถือว่ามันก็เพียงพอสำหรับการใช้งานส่วนใครจะเอาไปแข่งเนี่ยผมก็ไม่มีอะไรมากแนะนำในเรื่องของการเปลี่ยนตัวท่อหรือเปลี่ยนยางที่เป็นยาง slick หรือเกรดที่สามารถขับขี่ใน track ได้แล้วก็เพิ่มความมั่นใจกันเข้าไปอีกที่เหลือระบบเบรกกันสะบัดความแรงของเครื่องยนต์เนี่ยเพียงพออยู่แล้วที่สำคัญเลยที่ผมกำลังจะพูดเลยนะฮะนั่นคือราคานะครับทาง Kawasaki เนี่ยเปิดราคานะอย่างเป็นทางการเลยนะครับอยู่ที่ แปดแแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง คูปองเงินสดอีก หมื่น บาท ก็ถือว่ารถพันซีซี แปดหมื่น กว่าบาท คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่แล้วนะครับ มาชมตัวจริง ZX10R เนี่ยนะครับ โมเดลใหม่ล่าสุดนะครับ ในบูธคาวาในงานมอเตอร์โชว์ได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ